ตามมาที่ตา เดี๋ยวไม่โจทย์ที่แปะ เดี๋ยวรอโจทย์ที่แปะ ได้มีอะไรจะได้ตอบผู้สื่อข่าวก่อนว่าเราจะทำอะไรต่อ สวัสดี ไหมครับ โอเคครับสวัสดีครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมในนามนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะฮะแล้วก็ ร่วมกับทาง พรรคไทยสร้างไทยนะครับโดยท่าน คุณหญิงสุดารัตน์นะครับได้ รวบรวม จำนวนคนที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารจัดการที่ล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นรายชื่อที่ผู้ได้รับผลกระทบ ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการบริหารเรื่องสาธารณสุขนะครับจะมีรายละเอียดทั้งหมด อยู่ใน 700,000 ชื่อที่อยู่ข้างหลังผมนะครับส่วนนี้เนี่ยผมต้องเรียนต้องฝากขอบคุณพรรคไทยสร้างไทยที่ได้ดำเนินการเอารายชื่อทั้งหมดที่ทำให้ผมสามารถนำความเดือดร้อนของประชาชนทั้ง 700,000 คนและกว่าค่อนประเทศเนี่ยนำมาสู่กระบวนการยุติธรรมในศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบได้นะครับและวันนี้โอกาสต่อไปเนี่ยผมจะนำสำนวนทั้งหมดที่มีผู้เจ็บป่วยเดือดร้อนนะครับโดยมีในสำนวนนี้จะมีโจทก์เป็นผู้เสียหายนะครับและในรายชื่อทั้ง 700,000 คนเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมดนะครับโดยฟ้องข้อหา ละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะฮะในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐในฐานะนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลทุกๆเรื่องและก็เป็นประธานในหลายๆหน่วยงานที่ดูแลเรื่อง การบริหารงานเรื่องโควิดนะครับ วันนี้เนี่ยก็หน้าที่ต่อไปวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมนัดกับทางฝ่ายธุรการว่าจะนำสำนวนไปยื่นฟ้องในเวลา 13 นาฬิกาตรงนะครับในเบื้องต้นนี้ผมอาจจะมีข้อมูลที่เรียนกับท่านสื่อมวลชน ในเพียงเท่านี้ก่อนไม่ทราบว่าท่านมีอะไรจะสอบถามผมในเบื้องต้นก่อนครับเชิญครับ
สอบถามเพิ่มเติมค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามีแนวคิดเรื่องของการนิรโทษกรรมให้กับเรื่องของผู้บริหารจัดการโควิดนะคะจะทำให้ใช้หากมีผลบังคับใช้เรื่องนิรโทษกรรมโควิดจะ มีคนถูกคำฟ้องอันนี้ด้วยไหมอะคะ
คือผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับเป็นคำถามที่ผมอยากให้ท่านยังไม่ต้องไปไกลถึงตัวพรกที่นิรโทษกรรมนะครับเพราะว่ามันแยกกันคนละเรื่องนะครับไอ้เรื่องนั้นเขามันกำลัง จะหาแนวทางที่ยกเลิกความผิดให้กับ1หมอบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งบุคคลต่างๆที่เขามีเป้าประสงค์ที่จะทำให้เกิด ไม่ต้องรับผิดชอบในเชิงคดีนะครับแต่ในส่วนของคดีวันนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่เราดำเนินการกับตัวนายกรัฐมนตรีนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติและการละเว้นปฏิบัติหน้าที่มิชอบในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐนะครับซึ่งถ้าตรงนั้นมาเนี่ยในเบื้องต้นนี่เรายังไม่ให้อยากโยงไปถึงกันเพราะว่ามันคนละเรื่องกันนะครับครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวลงอาหารนะครับ ขอเวลา 20 นาทีครับ
ของไทยสร้างไทยจบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ